สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับพี่อู๊ด survivalcraft 2 อีกแล้วนะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชั่นใหม่แล้วนะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชัน2.1 แล้วอัปเกรดมาให้แล้วนะครับ โดยที่พี่อู๊ดไม่รู้ตัวเลยนะครับ ว่ามันอัปเกรดเมื่อไหร่ <laughs> สังเกตได้ตรงเพลงครับ เพลงมันจะเสียงแบบอีออีอเหมือนแบบอยู่แถว อะไรฮะ แถวในป่าแถวอะไรนะครับ <laughs> แถวอเมริกาใต้หรือเปล่า เพราะว่ามันเพิ่มเสือจากัวแล้วก็ พวกเสือดาวอะไรเนาะ นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูว่ามันปรับอะไรบ้างนะครับไปกดที่ play ไหม กด play นะครับ สำหรับใน เวอร์ชัน2.1 นี้มีพิเศษตรงที่ว่าเล่นได้หลายคนนะครับในจอเดียวเนาะ เล่นได้หลายคนเราลองไปดูซิอันดับแรกก็ไปที่ New World นะครับตรงนี้ New World แต่ของพี่อู๊ดนั้นเล่นใน คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะนะครับถ้าเป็นในมือถือหรือว่าในแท็บเล็ตก็จะเล่นง่ายหน่อยนะครับ เดี๋ยวดูก่อนเลยนะครับว่า ให้เลือกได้กี่คนนะครับเขาบอกว่าให้ไปที่ Setup Player ตรงนี้ เห็นไหมเห็นไหมนี่เห็นไหมครับอันนี้เป็นผู้ชาย male นะครับ female ก็ผู้หญิง male แบบมีหนวดแบบนี้ก็ได้นะครับมีให้เลือกนะครับ เอาแบบไหนนะครับส่วนตรงปุ่ม Control ตรงนี้ Mouse and Keyboard นะครับอันนี้พี่อู๊ดเล่นในคอมพิวเตอร์ก็จะใช้ Mouse and Keyboard แล้วกันนะครับ โอเคเนาะ เพิ่มก็ไปที่ Add ตรงนี้นะครับ Add เพิ่ม แล้วก็ โอเคไหมผู้หญิงแบบนี้ไหมโอเคถ้าจะเพิ่มอีกก็ได้นะครับก็คือไปตรง Add อีกนะครับเพิ่มได้ถึง4เนาะ รู้สึกเพิ่มได้ถึง4โอเคนะ ตัวนี้มี3คนแล้วครับโอเคไหม นี่ เอาแบบไหน นี่เอาคนดำมั่งโอเคนะเมื่อเราเพิ่มได้ นะครับตามที่เราต้องการแล้วตอนนี้มี3คนแล้วนะครับเราก็กด play ปุ๊บนี่ เห็นไหมครับหน้าจอออกมาเป็นแบบนี้เลยเห็นไหมเห็นไหม <laughs> แต่ว่าตอนนี้พี่อู๊ดเล่นอยู่คนเดียวก็เลยบังคับได้แค่คนเดียวนะครับ โอเค เริ่มหรือยังเอ่ยนะ หน้าจอของพี่อู๊ดก็อยู่ฝั่งซ้ายอันใหญ่ๆนั่นเองเนาะ โอเคนี่โอเคอ่ะ ฟึบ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  มองดูเรือกันเหรอจ๊ะ <laughs> มองดูเรือกันเหรอจ๊ะโอ้โห เอ้ยเอ้ยสนใจหน่อยสิวะ นี่แน่ ต่อยซะเลยต่อยซะเลย เฮ้ยเอ็งอยู่ตรงไหนกันเนี่ย เฮ้ยพวกเอ็งหลุดกล้องได้ไงอะ นี่กระเถิบไปตรงนี้ กระเถิบไป นี่ โอเคนะ <laughs> มันสู้เราไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่มีใครควบคุมมันนะครับ โอ้ จอนี้ ไปอยู่ตรงโน้นหน่อยไปอยู่ตรงโน้นนี่ ไปโผล่กล้องหน่อยนะนี่ เห็นไหม <laughs> โผล่ตรงกล้องหน่อยกระเทิบอีก ปึ๊บ นี่ไปอยู่ตรงกล้อง เฮ้ย นี่ไปอยู่ใกล้ๆกันเลยนี่เห็นไหมเห็นไหม โอ้ โหหนาวครับอันเนี้ยครับก็คือการบังคับเนาะ โอเคมันก็จะมองได้ถึง3มุมมองเลยนะครับ เห็นไหม ก็ไม่ยากเอาละเดี๋ยวเพื่อไม่ให้ เสียเวลาเดี๋ยวขอปรับเป็นแค่ มุมมองเดียวเนาะ <laughs> อุ๊ยอะไรฮะ อุ้ย ท่านผู้ชมครับเมื่อกี้จามครับเป็นหวัดครับโอ้โหจามด้วยจามด้วยจามด้วย โอเคเดี๋ยวผมขอออกจากมุมมองนี้ก่อนละกันนะครับ โอ้โหจามจาม สุดยอดครับสมจริงมากเลยครับโอ้โห เดินโดนความหนาวไม่ได้ครับจามนะครับโอเคกด play ก่อน อ่ะเดี๋ยวขอสร้างNew World นะครับเอาใหม่เลยปุ๊บ อ่ะ เดี๋ยวเป็น Creative ก่อนนะครับมีอะไรบ้าง Setup Player อ่ะคนเดียวก่อนนะครับ Play เลยครับ เพื่อให้มุมมองเดียวอันนี้อยู่ในเลเวลหนึ่งนะ มีสามารถเพิ่มเลเวลได้ด้วยนะครับ เก็บเลเวลอะไรต่างๆนะเหมือนกับ Minecraft นี่คนเดียวก่อนนะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาเพราะว่ามีคนคนเดียวเองที่เล่น อันนี้อะไรอ๋อมาครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่ามันมีอะไรเพิ่มมาบ้างเนาะ โอเค อ่ะ นี่ที่เห็นชัดเจนเลยก็คือเดี๋ยวก่อนนะ รู้สึกว่า ปลาดีกว่าปลา นี่อันนี้เป็นปลา ฉลามบูฉลามนะอันนี้เป็น tiger เพิ่มมาใหม่นะครับตัวจะใหญ่กว่าตัวเก่านะครับมาเทียบกันดูเลย ฮึบนี่ มา อ่ะ นี่เห็นไหมครับ tiger ฉลามเสือตัวใหญ่มากเลยครับโอ้โหอันนี้เป็นฉลามสีน้ำเงินเนาะ blue tiger โอ้โห ตัวใหญ่กว่ากันเยอะเลยนะครับโอ้โห ถ้าเจอไอ้ตัวฉลามเสือนะยังไงเราก็ไม่รอดแน่ๆนะครับโอเคมีอะไรอีกดูสิ ฮึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาละ จากัวนี่ไง อันนี้ leopard ก็คือเสือดาวมีจากัวสีดำกับ leopard นะครับ เอา leo ก่อนนะเสือดาวก่อน นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เฮ้ยโหไปกินปลาครับ เอาเฮ้ยไม่ไป เฮ้ยเอ้ยเอ็งไปไหนไอเสือดาว <laughs> ลงน้ำเฉยเลยครับ <laughs> หรือว่ามันหิวน้ำปะ โอ้โห ไปไหนอะ อ๋อเราไปกินน้ำก่อนนะ เอาสองอุ้ย ต่อไปดูจากกัวนะครับนี่โอ้โหตัวใหญ่กว่าเสือดาวครับ โอ้โห โอ้โหดูมันกินปลาครับ โอ้โห สุดยอดเลยนะ โอ้ โหสุดยอดครับตอนนี้ก็สิ่งที่เพิ่มมานะครับก็มีเสือดาวเสือจากกัวแล้วก็ฉลามเสือเห็นไหมเกี่ยวกับเสือทั้งนั้นเลยโอ้โห อะอะไรครับ เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับมีอะไรบ้างเยอะแยะเลยนะครับลองเข้ามาดูนะครับอันนี้เป็นเวอร์ชั่นของ2.1 เนาะโอเคสังเกตว่ามันจะมีแบบขนมปังเสียด้วยนะครับ <laughs> เนื้อไก่ที่มันเสียแล้วแล้วก็ปลาเน่าแล้วก็เนื้อเสียเงี้ยอะ เนาะอ่ะลองดูนมบูดก็มีนะ <laughs> โอ้มีหลายอย่างเหลือเกินครับท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยว จะลองกินก่อนไหม ไม่แน่ใจว่าถ้ากินแล้วเป็นไรไหมตอนนี้ อ๋อไม่เป็นไรครับเพราะเป็นโหมดครีเอทีฟเนาะโหมดที่มันมีแบบไม่มีชีวิตนะครับโหมดนี้ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวลองเปลี่ยนโหมดดูนะครับเป็นโหมดแบบ Challenger ก็ได้ครับ โอเคนะครับ ออกก่อนนะครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนโหมดใหม่กด play อันนี้พี่อู๊ดเล่นในคอมนะครับ จะสะดวกกว่า เอาใหม่นะครับขอปรับเป็น นี่ Challenge นะครับ Challenge กด Apply แล้วกันนะครับ โหมดนี้ตายได้เลยนะครับเป็นหวัดด้วยเป็นอะไรได้ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะดูว่า กินอาหารบูดแล้วจะเกิดอะไรขึ้นไปดูกัน โอ้โห สุดยอดอย่าพึ่งมานะพวกเสือต่างๆอย่าพึ่งมานะครับ เมื่อกี้เพิ่งปล่อยเสือไปด้วยอ่ะ ไม่มีอาวุธเลยโอเค อ้าว เฮ้ย โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ อุ้ยลืมครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนอีกแป๊บหนึ่งนะครับเปลี่ยนอีกแป๊บหนึ่ง โอ้โห มันไม่มีเนื้อบูดนะครับในโหมดนี้มันต้องหาเอานะครับก็คือขอเปลี่ยนอีกแป๊บหนึ่งนะครับอย่าเพิ่งโกรธกันนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวขอเปลี่ยนอีกแป๊บหนึ่งนะครับ เร็วเร็วเร็ว ขอเป็นโหมด Creative ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาพวก เนื้ออะไรใส่ไปในตู้เลยนะครับพวกเนื้อบูดต่างๆนะ เพราะถ้าเป็นโหมดแบบ Challenge นะมันต้องรอเนาะ เราต้องไปหาเนื้อหาอะไรก่อนจะเสียเวลานะครับโอเค เดี๋ยวขอเอาตู้มาก่อนตู้อยู่ไหนเอ่ย ตู้เก็บของ นี่เนาะ โอเคไหม โอเคเอาละ ฟึบนี่ เอาเนื้อใส่ไปเลย มีอะไรบ้างมีอะไรบ้างครับ นี่ <laughs> เอาละ ปลา ขนมปัง นี่เนาะ โอเคเอาเท่านี้ก่อนละกันนะครับ มีไก่หรือว่านกนะครับมีปลาแล้วก็มีขนมปังละกันเอาแค่นี้ก่อนเนาะโอเคนะครับเดี๋ยวขอออกไปอีก <laughs> ออกอีกแล้วนะครับ เปลี่ยนโหมดอีกแล้วเป็นโหมด challenge นะ หรือว่าโหมดผจญภัยนั่นเอง ว้าวว้าวว้าวแป๊บเดียวนะครับเปลี่ยนก่อน นี่ apply เห็นไหมครับว่าเวอร์ชันนี้โอ้โหสุดยอดอะสมจริงมากเลยอะ Minecraft Eye แน่นอน <laughs> ภาพก็สวยด้วยครับ มาโอเคละ เอ้ยมีด้วยกินอะไรดีกินเนี่ย สมมติว่าเราหิวนะครับตาลายครับตอนนี้เฮ้ยตาลายไว้ ขอกินหน่อยสิหิวแล้ววะ โอเคนะครับ เป็นไงบ้างเอ่ย ไม่เป็นอะไรเหรอ เฮ้ย กินเนื้อเน่าไม่เป็นไรไว้ หรือว่ายังไม่มีอาการ ดูก่อนนะ ไม่มีอาการนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร งี้ต้องต่อต้องเบิ้ลอ่ะ <laughs> หรือมันยังไม่ถึงเวลานะครับอ่ะ เฮ้ยอะไรอะ You are full no more food อ๋อหมายถึงว่ามันกินอีกไม่ได้หรือไง อ๋อยังกินได้ อ๋อหมายถึงอาหารเต็มท้องอยู่นะครับตอนนี้ก็คงจะรออ้วกหรือเปล่า ดูสิมันจะอ้วกไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวก่อนนะมันจะเป็นไข้หรือเปล่า รู้สึกอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับตอนนี้เป็นไงบ้าง อ่ะกินได้ไหมกินได้ไหม อ่ะ อ๋อ มันชิ้นใหญ่ไป <laughs> หรือเปล่า โอ้ อันนี้ก็เพิ่งเคยเล่นนะครับ เวอร์ชันนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนนะ เคยเห็นอ้วกอยู่นะครับ ดูคนอื่นเล่นเขาอ้วกอยู่แล้วทำไมเราไม่อ้วก <laughs> เฮ้ย เฮ้ยฝนตกแล้วครับตอนนี้ อาหารยังไม่เป็นพิษใช่ไหม โอ้ยังไม่เป็นพิษนะครับ ฮึบดูสิ ไอ้ฉลามเสืออย่าเพิ่งมานะเว้ย <laughs> ฮึบ โอ้โหดูอากาศนะครับ อากาศอย่างกับโอ้โหอะไรเนี่ยหมอกเต็มเลยอะท่านผู้ชม ไม่เป็นไร ขอเก็บไข่ก่อนกินได้ไหมเอ่ยไข่ ปึ๊บนี่ ดูนะครับว่ากินได้ไหม กินได้ นี่แต่แปลกอะว่าทำไมเราไม่อ้วก เนาะ เอาใหม่สิ เดี๋ยวก่อนนะงงแล้วครับอ่ะอันนี้เป็น ขนมปัง ขนมปังนะครับ ไม่ได้ อ๋อแปลว่าท้องอิ่มอยู่ใช่ไหมครับ กินอะไรไม่ได้ โยนไปเลย <laughs> เก็บอีก เอา โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นเวอร์ชั่น 2.1 เนาะ ก็เดี๋ยวทดสอบเล่นดูก่อนนะครับตอนนี้ยังไม่ได้ทดสอบอะไรเลย ก็เห็นที่เท่าเห็นอยู่นะครับคือเล่นได้หลายคนนะครับในหนึ่งหน้าจอเนี่ยเล่นได้หลายคน สูงสุดถึง4คนนะครับ สูงสุด4คนเอ้ย ไฮยีน่าเอ้ยอย่ามานะเว้ยไม่อยากสู้ไม่มีอาวุธ <laughs> โอเคครับสูงสุดถึง4คนแล้วก็ อะไรกัน มีสัตว์แปลกๆเพิ่มขึ้นมานะครับก็มีเสือจากกัวเสือดาวแล้วก็ฉลามเสือโอ้โห โอเคเนาะ แล้วก็ มีการเจ็บป่วยด้วยนะครับถ้าโดน ฝนโดนความหนาวก็ จะเป็นหวัดอะไรเงี้ยนะครับ ลองเล่นดูนะครับแต่ว่าไม่ยอมอ้วกตอนนี้ไม่รู้เป็นอะไรเนาะ โอเคเอาใกล้มืดแล้วครับเดี๋ยวก็คงจะเอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับไม่อ้วกก็ไม่อ้วกก็ไม่เป็นไรนะ ก็คนมันไม่ป่วยจะให้ทำไงได้ใช่ไหม <laughs> โอเคเดี๋ยวเจอกันในครั้งหน้านะครับต่อไปก็จะเป็น เวอร์ชัน 2.1 ตลอดไปแล้วนะครับในการเล่น Survival Craft เพราะว่ามันอัปเกรดให้เราโดยอัตโนมัติ นะครับสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับลองเล่นกันดูนะครับท่านผู้ชมถ้าใครมี iPad ก็น่าจะเล่นได้หลายคนเลยนะครับใช้จอสัมผัสด้วยแต่อันนี้พี่อุ๊ดใช้ในคอม <laughs> แล้วก็ไม่มีใครเล่นด้วยนะครับมันควบคุมไม่ได้มั้ง ถ้าใช้ในคอมมันต้องใช้ คีย์บอร์ดกับเมาส์เนาะสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะบ๊ายบายเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ครับ